สบายดีพี่น้องมื้อนี้คอย อยู่เทิงเขื่อน ลำตะคอง หม่องผลิตกระแสไฟฟ้า มาอีกแล้วมาพร้อมกับคาราวานภาคอีสาน 20 จังหวัดครับ มื้อนี้ FC ทาง YouTube นะครับ นี่แหละครับ วิวนี่บ่ธรรมดาเลยครับ เปลี่ยนจากคนผอมกลายเป็นคนผอมๆได้ครับ นะครับ <laughs> ว่าธรรมดานี่ครับ <laughs> เปลี่ยนได้เลยครับ ครับตั้งแต่เกิดมากับมีแต่ขี่รถผ่านซื่อๆนะครับ โอ้ยนี่ครับเกิดมา เอ้ยเคยเห็นบ่นี่
บ่เคยเห็นเลยขึ้นมาเที่ยแรก
เทียแรก โอ้เทียแรก
แม่น
โดนใจบ่เทียแรก
โดนใจอีหลีดีคักคัก
<laughs> โอ้ยตอนเว้าคือเป็นผู้สาวอยู่บัดหัวคือผู้สาวใหญ่ๆขึ้นไป <laughs> นี่แหละครับเป็นบรรยากาศของความม่วนความซื่นอีสานครับ ภาคอีสานนี่บ่มาเบิ่งบ่ฮู้เด้ครับว่ามันเป็นจังไดเนาะ โอ้โหตั้งแต่เกิดมาข้อยก็บ่เคยเห็นคือคักแท้คือคักแท้คือคักแท้ โรงไฟฟ้าลำตะคอง เนี่ยครับผู้ใดมาก็สิ ต้องถ่ายรูปครับนะครับ ท่านไหนมาก็ต้องถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับเป็น จุดชมวิวที่สวยงามมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม นี่เลยครับ เป็นบรรยากาศที่ บ่เคยมาแต่ก็อยากมาอีก มาแล้วแล้วก็อยากมาอีก ปาดแอกทาคักท่าน แอกทาคักแท้อันนี้เนาะ ปาดโถ ผู้ใดบ่มาถ่ายรูปนี่สิเสียใจได้นี่พี่น้องเอ้ย นี่เลยครับ บรรยากาศลำตะคอง ยามใกล้ๆเที่ยงครับ แสงยามใกล้เที่ยงก็งามครับแสงยามใดก็สวยครับ นี่แหละครับ บรรยากาศลำตะคองผมก็บ่เคยมาจักเทื่อครับเจ้านาย
ค่ะ ตอนนี้เขาเอ่นว่า บรรยากาศ วิวหลัก บรรยากาศเที่ยวหลักร้อยวิวหลักล้านนะคะ ก็คือตรงภูมิทัศน์ตรงนี้จะเห็น
ครับ
เขาเรียกมอเตอร์เวย์นะคะมอเตอร์เวย์สู่อีสาน ซึ่งตรงนี้หากท่านมาในช่วงเย็นๆนะคะ ในช่วงสัก 4-5 โมงเย็นจะเห็นพระอาทิตย์ที่ทอแสงสวยงามนะคะ แล้วยังมาเห็นการผลิตพลังงานจากธรรมชาติก็คือกังหันลมนะคะ
โอ
ที่นี่มีค้วาม งดงามแล้วก็ยังได้เรื่องของพลังงานการไฟฟ้าโดยที่ในการดูแลของกฟผ.นะคะหรือว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะที่ลำตะคองแห่งนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะเมื่อกี้เราก็ไปเรียนรู้เรื่องของการผลิตพลังงานไฟฟ้านะคะแล้วก็มาชมภูมิทัศน์ชมความงดงามของทางธรรมชาติที่นี่ค่ะ เชิญค่ะนี่มาปั่นจักรยานชิวๆแบบคู่บ่าวสาวได้นะคะหรือว่าคู่รักได้
ครับ โอ้ได้เลยครับ
หรือว่าเพื่อนๆก็ได้นะคะ วัยเก๋าทุกวัยนะคะ มาเที่ยวได้ที่นี่ค่ะ
โอ
เห็นไหม้คะ
สวยมากเลยนะครับ
เห็นไหมทุกคนก็ชื่นชมกับความงดงามทางธรรมชาติได้ค่ะ
ใช่เลยครับมาแล้วก็อยากมาอีกนะครับ
มาแล้วอยากมาอีกมานี่มาครั้งที่3ต้องชวนคนมาด้วย
อยากชวนคนมาด้วย
คนรู้ใจก็มากันได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เลยครับ
มาแล้ว
ท่านผอ.ธมนวันนะครับ นี่เลยครับสิพามาเบิงผู้ใดมากับอยากมาถ่ายรูปด้วยครับเนี่ยถ่ายรูปแชะแชะแชะ เนี่ยวิวมองนี่นะครับจากคนอ้วนกลายเป็นคนผอมได้นะครับจากคนผอมแห้งผอมได้นะครับ นะครับมาถึงนะครับคุณผู้ชม มาถึงกะ มาไหว้พระก่อนครับ ตรงนี้ครับ สาธุ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ เนี่ยครับมาถึงก็ต้องมาไหว้พระซะหน่อยนะครับมุม ด้านล่างนี่คือมอเตอร์เวย์นะครับที่เรามองเห็นอยู่ นะครับก็เราสามารถจะมองเห็นวิวทิวทัศน์ของเขื่อน ทางด้านล่างนะครับนี่เลยครับ มาแล้ว เราก็ต้องมาขอพรนะครับขอพรองค์พระพุทธสิริสัตต ราชหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะครับตรงนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่าหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์เนี่ยครับ มาขอพรกัน นี่เลยครับ ขอโชคขอลาภขอบุญบารมีให้สุขสมหวังนะครับ นี่เลย นี่เลยครับ เนี่ยครับคำกล่าวนะครับคำกล่าวเขานะครับ นี่เลยครับ โอ้โหสวยงามมากครับ ก็เห็นก็มีนำไก่นะครับนำไก่นำช้างนะครับมานะครับถวายท่านนะครับ นี่ก็เป็น FC จากทางสเรนนะครับจากทางสุรินทร์นะครับมาถ่ายภาพ สวยงามนะครับ นี่เลยครับ มาจากไสก่อนนี่ครับ นครพนมเนาะนครพนมอันนี้มาจากไสครับ
มาจากเมืองเลยจ้า
เมืองเลยบ่
เมืองเลยครับ
เฮ้ย
เมืองเลยแท้ๆแนว
แท้ๆเนาะ
แท้ๆ
แท้ๆ อันนี้เมืองเลยอันนี้มาจากไสครับ
จากกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มบ่ครับ
ครับ ซุ่มครับ
ปลากุ้มบ่อนบ่ครับ
บ่อนครับ
คือแข่แกงหางบ่ครับ
บ่เคยเห็นแขครับ
ปลานั่ง
หมานั่งบอนคือขางฝ่าลันจักจันห้อง คือฟ้าลวงบน
แตกจนเสียงปีบหัวแซวกาฬสินธุ์มีสุเนลแอลบัมล่ำฟอน
เด้อ แอลบัมลำฟอนค่ะ
และไดโนเสาร์
และไดโนเสาร์ค่ะ
โอ้มาแต่กสินเนาะครับ
อ๋อค่ะ
ครับกสินคนหน้าตาดีนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้มาแต่กสินครับ มาแต่กสินคือกันครับแต่ไม่ได้อยู่ <laughs> <laughs> นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ ทุกๆมุมนะครับทุกๆมุมเนี่ยเป็นมุมถ่ายภาพที่ สวยงามมากๆนะครับ ลำตะคองนะครับ อันนี้มาจากขอนแก่นป่ะครับ
มาจากขอนแก่นครับผม
หน้าตาดีทุกคนป่ะครับขอนแก่น
โอ้ยขอนแก่นเมืองคนหน้าตาดีครับ
อีหลีนะ
แมนครับผม
แต่ผมหน่อยจังหน่อยเนาะครับว่าเป็นอย่างขอบคุณหลายๆ
<laughs> ครับผม
ครับ มาจากขอนแก่นนะครับอันนี้มาจากไสครับ มาจากจังหวัดใดครับ
มาจากโคราชค่ะ
โอ้อยู่โคราชไปตลอดทริปไหมครับทริปนี้
ตลอดทริปค่ะ
โอ้ในฐานะที่เป็นคนโคราชนี่เชิญคนมาเที่ยวที่นี่หน่อยได้บ่
ได้ค่ะ ก็ ที่นี่นะคะมีแต่ที่สวยๆก็เชิญทุกคนมาเที่ยวที่นี่เยอะๆค่ะ
โอ้ที่นี่เขาเรียกอะไรนะ
<laughs> โดยเฉพาะเขาใหญ่ที่สวยๆเยอะค่ะ
เขาใหญ่เหรอครับตรงนี้
อ๋อตรงนี้ลำตะคองเป็นเขายายเที่ยงค่ะเขาเรียกเขายายเที่ยง
ลำตะคองเหรอ อ๋อเขาใหญ่เที่ยง
อำเภอสีคิ้วค่ะ
อ๋ออำเภอสีคิ้วไม่ใช่สีตาสีจมูกสีปากอำเภอสีคิ้วเนาะ
ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับ เนี่ยคนโคราชคนโคราชพี่น้อง ผ้าส่วนมาเที่ยว อยู่อำเภอสีคิ้วได้นี่เฮ้ พี่ลงถ่ายรูปกับผู้สาวเนี่ยจังหน่อยเดี๋ยวจะส่งให้ดอกแม่ ขออนุญาตถ่ายรูปกับพี่ชายนะครับนี่เอามุมนี้แหละสวยเลยสวยเลย สวยเลยสวยเลย5 4 3 2 1 5 4 3 2 1ขอบคุณครับออกซื้อช่องเม็กช่องจอมช่องสะง่ำนะครับออกทุกช่องเลย ครับเดี๋ยวสิตามไปออกอยู่ครับ
โอเค ช่องตาอู
เนี่ยเลย
ผมส่องจอมเด้ออย่าแย่งอย่าแย่งผมเด้อ
อันนี้ ช่องจอม
ส่องจอมครับส่องจอมครับ
บอกว่าช่องจอมมาเป็นช่องจอม
ส่องจอม เฮ้ย
<laughs> ช่องจอม
จอมจอมจอม
โอ้ ยนอเจ้านี่นอ <laughs> นี่แหละครับพี่น้องงามอีหลีในอีสานอันนี้ผู้สาวทั้งขอนแก่นครับพี่น้องนี่ครับ นี่ข่อยขี่ขั้นนี้ละแม่นี่ครับ ขี่สร้างนี่แม่ขั้นนี้ละ ครับ นี่กะ ผู้ทอกผู้ทอก อันนี้ เมืองเลยเมืองเลยอันนี้เมืองเลยนะครับ อันนี้อุดรพี่น้องอุดรท่านี่ โอ้เดี๋ยวสิพามาเบิง กำลังหมุนตุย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 อยู่คือหยังเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปค่อยสิพามาเบิงพี่น้องเอ้ย